ความประมาทและความหลงระเริงทำให้ชีวิตของผู้คนพังไม่เป็นท่ามาแล้วมากมาย บางคนมีเงินทองมากมายก่ายกอง แต่ประมาทในการใช้ชีวิต ก็อาจจะทำให้ชีวิตแทบไม่เหลืออะไรเลย อย่างเช่น ดาราสาวมากความสามารถคนนี้ก็คือ คุณหมวยสุภาภรณ์คำนวณศิลป์ ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ชื่อของเธอก็ติดอันดับต้นๆของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของเธอที่เคยรุ่งเรือง ต้องมาอับแสงลง มันเกิดจากสาเหตุอะไร ก่อนอื่นขอนำเสนอเรื่องราวและประวัติของเธอกันก่อนนะครับ คุณหมวยมีชื่อจริงว่ากัญญกรคำนวณศิลป์ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ สุปรีภาคำนวณศิลป์ ชื่อที่ใช้ในการแสดงว่าสุภาพรคำนวณศิลป์ มีชื่อเล่นว่าหมวย เกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งปีนี้คุณหมวยก็อายุได้ ห้าสิบสอง ปีนะครับ คุณหมวยเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมาก แล้วก็มีเชื้อสายจีน มีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน คุณหมวยเป็นลูกคนที่สี่ เรียนจบที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของคุณหมวยนั้น เริ่มจากบทสมทบในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กับละครตอนเย็นเรื่องผีกุ๊กกิ๊ก หลังจากนั้นคุณหมวยก็มีผลงานทางด้านการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่อง เธอรับทุกบทบาท ทั้งบทรอง บทดี บทร้าย เช่นเรื่อง วันนี้ที่รอคอย ผู้ชายไม้ประดับ คือหัตถาครองพิภพ ซึ่งคุณหมวยนั้นก็แจ้งเกิดในบทนางร้ายกับบทคุณนายสาม ในละครเรื่องมงกุฎดอกส้ม และบทของเจ้านางละอองทองในละครเรื่องปอบผีฟ้า และบทของเนื้อเย็นในละครเรื่องคมพยาบาท คุณหมวยมีผลงานการแสดงละครมากกว่า ห้าสิบ เรื่อง นอกจากนี้ก็ยังมีงานพิธีกร งานโฆษณา ละครสั้น และก็ภาพยนตร์ประมาณ สอง เรื่องนะครับ ละครเรื่องสุดท้ายที่แสดงก่อนที่จะห่างหายไปจากวงการก็คือเรื่องเงินปากผีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากที่ห่างหายไปนานหลายปี แล้วก็กลับมามีผลงานอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับละครเรื่องทองประกายแสด ในตอนที่เธอห่างหายไปจากวงการ ก็มีข่าวว่าคุณหมวยสุภาภรณ์ตกอับ ลำบากมาก ต้องเช่าบ้านเขาอยู่ แล้วก็ไม่มีแม้เงินจะจ่ายค่าเช่าบ้าน แล้วก็ยังเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วย ไม่มีเงินที่จะไปซื้อยาอีกต่างหากนะครับ สำหรับเรื่องนี้คุณหมวยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการหนึ่งว่า เรื่องที่ตกอับมันก็เป็นเรื่องจริง ส่วนสาเหตุก็เป็นเพราะว่าในอดีตนั้นตนเองเป็นลูกคนรวย แล้วก็มีงาน มีรายได้เยอะ มีเงินเก็บมากมายในบัญชีหลายล้านบาท จึงเกิดความประมาทในการใช้เงิน คิดว่าพรุ่งนี้ก็หาได้ใหม่ เงินในบัญชีเราก็ยังเหลือ นึกอยากจะซื้อของก็ซื้อเลย แพงเท่าไหร่ก็จะซื้อ เคยซื้อรองเท้าราคามากกว่า สองแสน บาท เคยใช้ของแบรนด์เนมหรูๆ เคยใช้เงินเยอะสุดวันละเป็นล้าน แล้วก็เชื่อคนง่าย แล้วก็ลงทุนอะไรก็โดนโกงจนหมด แล้วอีกอย่างตัวเองเป็นคนรักใครแล้วก็รักเลย พอเวลาเขาบอกว่าลำบากมีเท่าไหร่เราก็สามารถให้เขาได้หมด ตอนนั้นก็ไม่ได้คาดคิดว่าความจนจะมาเยือน พอเงินหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไป ตนเองก็ไม่คาดคิดว่าตนเองจะลงเอยแบบนี้ ต่อมาคุณหมวยก็ได้เป็นหนี้นอกระบบอีกต่างหาก แล้วก็ยังป่วยเป็นโรคไบโพล่า แล้วก็ซึมเศร้าอีกด้วยนะครับ ต้องมาเช่าบ้านเขาอยู่ ซึ่งสภาพภายในบ้านก็ดูแทบไม่ได้ คุณหมวยก็ยังบอกอีกว่า ตอนนั้นตนเองก็อยู่แบบหมดอาลัยตายอยาก ถึงขั้นที่คิดจะไม่อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว พอเรื่องราวของคุณหมวยสุภาพรคำนวณศิลป์เผยแพร่ออกไป ผู้คนต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม รวมทั้งคนในวงการบันเทิงต่างก็หยิบยื่นเข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างเช่นคุณสตวัฒน์ดุลยวิจิตร คุณปราบยุทธพิชัย และพี่นางสิริพรอำไพพงศ์เป็นต้น ที่มอบเงินช่วยเหลือเป็นค่ายาและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จึงทำให้คุณหมวยมีกำลังใจที่จะรักษาตัวเองและดูแลตัวเอง เพื่อที่จะมีโอกาสได้กลับเข้ามาในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณหมวยเองก็มีผลงานออกมาให้ชมบ้างแล้วนะครับ สำหรับชีวิตความเป็นอยู่ในตอนนี้ก็ไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ชีวิตของคุณหมวยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง มีความสุขอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อนก็ตาม แต่ก็พออยู่ได้ หนี้ต่างๆที่เคยก่อไว้ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว สถานะตอนนี้ของคุณหมวยสุภาพรคำนวณศิลป์ก็ได้คบกับสาวหล่อที่ได้เข้ามาช่วยเหลือในตอนที่คุณหมวยลำบาก แล้วก็เข้ามาเติมเต็มให้กับคุณหมวย ทำให้คุณหมวยมีความสุข แล้วก็ยิ้มได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามคุณหมวยสุภาพรได้ที่เพจของเธอ ชื่อเพจหมวยสุภาพรคำนวณศิลป์มาแล้ว นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณหมวยสุภาพรคำนวณศิลป์นางร้ายชื่อดังในอดีตนะครับ